4. สถาบันสอนสักคิ้วเคทโคเรีย สถาบันสอนสักคิ้วที่ใหญ่ที่สุดในไทย สอนตั้งแต่พื้นฐาน มีอาจารย์ประจำ สามารถเข้าเรียนได้ทุกวัน เคทโคเรียก่อตั้งขึ้นในปี 2009 โดยอาจารย์เกศสุรัสวดีพรหมลี ผู้บริหารและผู้อำนวยการสถาบัน จากจุดกำเนิดที่เป็นเพียงพนักงานประจำแต่เล็งเห็นถึงรายได้ของอาชีพช่างสักคิ้ว ซึ่งมีต้นทุนที่ต่ำแต่รายได้สูง และสามารถทำที่ไหนก็ได้ ไม่จำเป็นต้องเสียเงินเปิดร้าน และด้วยวิสัยทัศน์มองการไกล ซึ่งในยุคนั้นมีเพียงการสักคิ้วแบบถาวรเท่านั้น อาจารย์เกตจึงเรียนรู้อย่างจริงจัง จากสถาบันทั้งในและต่างประเทศ จึงได้ต่อยอดมาเป็นสถาบันสอนสักคิ้วที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยมาจนถึงทุกวันนี้ จุดเด่นของสถาบัน 1. เป็นสถาบันที่ใหญ่ที่สุดในเมืองไทยเปิดมาแล้วกว่า 12 ปี 2. สอนตั้งแต่พื้นฐานจนกว่าจะเป็นและทำงานได้ 3. นักเรียนสามารถกลับมาทบทวนได้ตลอดชีวิต 4. มีใบ certificate รับรองจากประเทศอิตาลี สามารถนำไปยื่นประกอบการทำงานต่างประเทศได้ 5. สามารถสอบรับใบ certificate จากสำนักงานคุณวุฒิวิชาชีพที่ออกโดยภาครัฐ สามารถนำไปประกอบการกู้ยืมเปิดร้านได้ 6. ทุกหลักสูตรมีสอนความรู้ทางการแพทย์สำหรับช่างสัก หลักสูตรร่วมกับโรงพยาบาลยันฮี ซึ่งจะเพิ่มความน่าเชื่อถือให้กับผู้เรียนได้ 7. หลักสูตรมีหลากหลาย นักเรียนเลือกเรียนได้ตามงบประมาณที่มี 8. ทุกคอร์สมีอุปกรณ์ให้ฟรี สามารถนำกลับไปทำได้มากกว่า 100 คน 9. มีที่พักฟรีห้องแอร์แยกเฉพาะคนต่อคน สถาบันสอนสักคิ้วเคทโคเรียเปิดสอน 3 หลักสูตรดังนี้ 1. คอร์สเร่งรัด Microblading Course ราคา 19,900 บาท 2. คอร์สเร่งรัด Shading Course ราคา 19,900 บาท 3. คอร์สใหญ่ All in One Course ราคา 39,900 บาท พิเศษทุกคอร์สจะได้รับอุปกรณ์สักครบชุดพร้อมที่พักฟรี การบริการของสถาบัน ศูนย์รวมจำหน่ายอุปกรณ์สักคิ้วจากทั่วโลก และให้บริการสักคิ้ว สักปาก แก้คิ้ว สักขอบตา lifting ยกโคนขนตาให้งอนสวย เครื่องหมายการันตีและรางวัลต่างๆ ที่สถาบันได้รับ 1. ปี 2022 ได้รับเชิญเพื่อขึ้นโชว์สักปากในงานวูลอฟที่ UAE ดูไบ 2. ในปี 2022 รางวัล SME สร้างอาชีพ สาขาสถาบันสร้างอาชีพดีเด่นแห่งปี 3. ปี 2022 รับรางวัล The Best Academy จากงาน Bolus Thailand Competition 2022 4. ปี 2021 ได้รับเลือกให้เป็นองค์กรที่มีหน้าที่รับรองจากสถาบันคุณวุฒิวิชาชีพองค์การมหาชน 5. ปี 2019 รางวัลครูคนดี ประเภทครูต้นแบบงานรางวัลครูคนดีเทพทอง และรางวัลอื่นๆอีกมากมาย สนใจจองเรียนกับสถาบันสอนสักคิ้วเคทโคเรียโทร 088-554-1044 และ 088-501-6940 Line ID @1234Z เว็บไซต์ www.katekorea.co.th Facebook เคทโคเรียสถาบันสอนสักคิ้วรับรองจากอิตาลี